เฮ้ยนี่มันกล่องอะไรอ่ะ มีกลิ่นออกมาด้วยอ่ะ หอมมาก พวกนาย มาดูกันสิ ฮึไหน ดูหน่อยสิ เดี๋ยวเราจะลองชิมเอง รสชาติมันเหมือนกล่องอยู่นะ ก็นายชิมกล่องไปนะสิ อ๋อ รู้แล้วว่ามันคืออะไร มันคือน้ำพริกปลาร้าบองแม่อุ่นนั่นเอง กลิ่นหอมหอม เออเหอะทำไมเธอซื้อมาเยอะจัง ก็มันอร่อยไงเลยซื้อมาเยอะๆ เขาบอกให้หยุดเชื้อเพื่อชาติไง แล้วน้ำพริกเราอะเก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะ เราขอไว้กระปุกหนึ่งก็แล้วกันนะ ไม่ได้นะเธอต้องไปซื้อเอาเองสิ สั่งซื้อทางไหนล่ะ หืม ก็เพจน้ำพริกแม่อุ่นไง อ๋อ ที่เขาขายน้ำพริกหมูกรุบแล้วก็น้ำพริกน้ำย้อยด้วยใช่ไหมล่ะ ใช่ เดี๋ยวเราจะบอกช่องทางการติดต่อไว้ท้ายคลิปเลยนะ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อน้ำพริกแม่อุ่นค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ